มีคำแถลงการออกมาจากทางไอชีอีล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะว่าสรุปแล้วรายการ Youth With You Season สาม เป็นอันต้องยุติรอบ final ในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ลง แล้วก็ได้ปิดโหวตให้กับเด็กฝึกในทุกช่องทางไปแล้วด้วยนะคะ เนื่องจากประเด็นปัญหาสำคัญของรายการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกรณีของการเทนมทิ้ง จากนั้นค่ะทางรายการก็ขอโทษแฟนๆทุกคนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยที่ยังไม่ได้บอกนะคะว่ายกเลิกวันที่ แปด พฤษภาคมนี้แล้วเนี่ยจะมีการกลับมาฉายอีกทีเมื่อไหร่ หรือว่าจะกลับมาฉายอีกทีหรือไม่ เพราะว่าออกมาเป็นเพียงแค่คำแถลงการสั้นๆก่อนเท่านั้น ส่วนชะตากรรมของน้องๆเด็กฝึก อันนี้แอดมินก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าทางรายการจะเอายังไงต่อไป ปีนี้จะมีน้องๆที่ได้เดบิวต์ไหม หรือว่าไม่มีแล้ว ยังไงเราคงต้องรอติดตามจากทางรายการกันอีกทีหนึ่ง แต่แอดมินเชื่อว่าถ้าเหล่าซือน้อยของพวกเรารู้เข้า อันนี้น้องคงเสียดายนะคะ แล้วก็ใจหายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องๆเด็กฝึกทุกคนอย่างแน่นอนอะยังไงเดี๋ยวขออัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงต่อไป เดี๋ยวแอดมินจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ